เขาหน่วยซิ้วอยู่แล้วพวกเนี้ย <laughs> สายเฟียบเหรอ
ทานช้างทานช้าง
อ่า อุ้ยสวยงามมากเลยพอเฉาะออกมาแล้วอ่ะ
ไม่
ใคร โอ้ยถ้าเราเฉาะอย่างนี้สวยแล้ว
มันไม่
ก็หน้าดินก็ต้องอยากอย่างนี้
มีใครรบกวนเรา เห็นไหมเราไม่ต้องไปเอาหรอกอีตรงที่ มันต้องแย่งกันเบื่อ เราลุยหน่วยบุกเบิกไว้ภูมิ <laughs> ของจริงด้วยเมื่อคืนไม่บอกมานอนนี่มาดัก สวยเลยเมื่อกี้เอ้ยงานเนี้ย ไอ้แรกตรงนี้หมดว่ะ บอกตรง
เสียดายตรงหน้าป่าบัวนะมันตื้นมากเลยเหรอ ถึงหน้าผากเหรอ
วันนี้วันที่ 23 กุมภาเช้านี้เราอยู่ที่ บึงกระดิ่งนะครับ บึงกระดิ่งก็อยู่ในอำเภอพยุหะ อยู่เขตจังหวัดนครสวรรค์ก็ทางคณะกรรมการหมู่บ้านเนี่ย ก็เปิดให้ตกปลา เป็นบ่อเป็นบึงที่ปิด แล้วก็ไม่ให้ใครเข้ามาทำประมง ซึ่งตอนนี้ถ้า ไม่มีการทำแบบนี้ก็ จะไม่มีที่ที่ให้นักตกปลาได้ตกกันได้ เพราะว่าส่วนมากอาวุธหนักเนี่ยพวกข่ายพวกแหไม่เท่าไหร่ฮะตกข่ายวนอะไรพวกนี้ก็จะเอาปลาไปหมด อันนี้กรรมการเนี่ยเขาส่วนมากหลายๆที่ก็ทำแบบนี้ก็คือว่าอนุรักษ์กันไว้แล้วก็เปิดให้ตกปลาอันนี้ก็คนก็เข้าประจำที่กันเยอะแล้วเต็มไปหมดแล้ว ก็วันตอนนี้เรามาเช้าก็มาเฉาะเนี่ยถางทำที่ก็มากับจ่าภูมิ
จะบีอ้าวปลากิน
จ่าบีปลากินแล้วครับ
อ้าวปลากินเลยโอ้ย
อันนี้ปลากินแล้ว
ปลาอะไรอ่ะกำลังคุยยังไม่เสร็จเลย
ปลาแรดปลาแรดปลาแรด เดี๋ยวเข้าป่าเดี๋ยวเข้าป่าว้าวว้าวเข้าป่าแล้วอุ้ยอ่ะ
โอ้ย เข้าป่าว่ะภูมิเอาไงดีอ่ะ
เอาได้ออกแล้วออกแล้ว เบ็ดตัวเดียว เบ็ด ปลาแรด เบ็ดตัวเดียวเกี่ยวส่วนไหนก็ได้
อ้าวตัวแรกมาเลย
โอเคปลาตัวแรกก็เป็นปลาแรดเลยนะครับ ปลาแรด จริงๆเป็นปลาที่เราตั้งใจมาตกอยู่แล้ว หลายๆคนก็มาตกยี่สกนวลจันทร์กันแต่ว่า เราอะตั้งใจมาตกปลาแรด นะเพราะว่าชื่อมันก็แบบเร้าใจมากกว่าอื่นใดทั้งหมด <laughs> เดี๋ยวดูจะบีกับจ่าภูมิ ใส่เสื้อเราร้อนเลย <laughs> อันนี้หน่วยซิ้วหวดซะหมดแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูว่าภาพรวมๆเป็นยังไงแล้วเช้าวันนี้เดี๋ยวผมพามา ตกสปิวด้วยกันทำไมไม่ตกเบ็ดใหญ่เพราะว่าโดยอุปนิสัยของปลาแรดเนี่ยมันอยู่กับป่าเลาะอยู่กับปลิงอยู่กับตอเบ็ดใหญ่ก็จะเป็นยี่สกนวลจันทร์แต่ว่าวันนี้เราตั้งใจมาตกเนี่ยจริงๆไม่ได้หมายถึงว่าไม่ตกปลาอื่นๆนะครับตกทุกปลาแต่ สิ่งที่อยากตกก็คือปลาแรด นะเพราะว่าชื่อมันเพราะ โอเคนะครับเดี๋ยวดูกันว่าบรรยากาศเป็นยังไง
แรด
ตกปลาแรด
ปลาอะไรบีปลาตะเพียน เออหมานตะเพียนเว้ย
ตัวสวยเนี่ย ตัวสวย ปลาใหญ่ดีจังเลย ขอรูปสักหนึ่งรูปสิ หล่อๆ
ใจเย็นนะ
หมุนหมุนเนี่ยมันหมุน
สวิงหมุน สวิงหมุนว่ะ
ไม่เป็นไร เอาเข้าเลย
โอ้
โอ้
อันนี้ใหญ่กว่า
ว้าว ตัวนี้โลกว่า2 โล อีกโจ โลกว่า2 โล
ปลาแรดตัวที่สี่
อุ้ย
ตัวที่สี่เบ็ดคันเดียว กินอยู่คันเดียว สวยงามตัวนี้ประมาณ
ถ้าอยากรู้ว่าปลามีเยอะไม่เยอะให้ดูที่หาง
หมายความว่า
หมายความว่าเวลาปลามันอยู่ใกล้กันมันกัดกัน
โอ้แสดงว่ามันเยอะใช่ไหม
ปลาแรด มันไล่กัดกันมันจะกัดกันไปกัดมาตัวใหญ่กัดตัวเล็ก เห็นไหมรอยหางมันขาดแสดงมันอยู่เป็นฝูงมัน
อ๋อ ความรู้ใหม่
อันนี้เขาเรียกว่า
อันฟุ้งซ่าน
ฟุ้งซ่าน
<laughs> ปลากินทางนี้มาถากหญ้าทางนี้อีกแล้ว เอานี่ไงย้ายมาได้เรื่องเลย
เฮ้ย
ใช่
ภูมิตาม
เฮ้ยปลาอะไรล่ะ
แล้วจานไปแล้ว
ไปแล้วใหญ่
โอ้ยเฟียบอีกรอบนึง <laughs> สั่งได้สั่งได้เว้ยสั่งได้สายเฟียบสายเฟียบ
ใหญ่
ไปบัวแล้วมั้งจาน
โอ้ยปลา
แม่งร่วงงามเลย
ใจเย็น
เดี๋ยวผมตั้งเองจาน
<laughs> ตกน้ำ
ฮะหลุดแล้ว
อ้าว โธ่หลุดแล้ว
เฮ้ยภูมิใหญ่นะ
มันไปบัวเรื่อยเลย
อุ้ย ยังใหญ่เลยว่ะ
บีวิ่งยาวเลย
อยู่ยาว
บี ตักหน่อยเร็วอย่าให้เขาตักเองนะเพราะว่ามันไม่ดี <laughs> เขาตักขาดหลายรอบแล้ว
เดือดยากเลย
โอ้
มา
แอนโทษนะครับ
เอาเลย
ใบนี้มันลื่นเลย
เอาเฮ้ยยังไงวะเนี่ย
บิดดิ โอ้เห็นนอแล้วอ่ะ
เนาะ
ปลาสวิงปลาไหลลงไปแล้ว
โอ้ยเอาเฮ้ยไปไหนแล้ว ผู้หญิงบางคนก็มีนอแบบนี้แหละ
นออะไรจ๊ะ
ยาก
ยากดิไม่ยอมนะเว้ย
ดู action คันสักหน่อย โอ้ ระวังเข้าป่า
เออคันบิ๊กเกมแล้วมั้งต่อไปเนี่ยถ้างั้นนะ
บอกแล้วไงเฮ้ย
ใจเย็นๆนะภูมิเข้าป่าแล้วนะ
กู ผม อุตส่าห์ดันให้ออกไปยังมาปล่อยมันเข้ามาอีก
โอ้ย โอ้ หวาดเสียวว่ะ
พอ
โอ้ สำเร็จแล้ว หลังจากขาดสองตัว
สอง up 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 ตัวนี้สอง up โอ้หนอนเลยนะพี่ สอง up สอง up
ย้ายมาหมานใหญ่เลยอ่ะ
ใหญ่ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่เอ้ยใหญ่โอ้ ตะเพียนสวยว่ะอ้วนจำม่ำเลย นี่เอามาไว้ตรงนี้ดีกว่า กระชังอ่ะ
อ้าวทางนี้เอามั่ง
ฮะ
อยู่ปะ
กระชังไว้นี่ดีกว่ายี่โอ้โห
โอ้โหยกลอยเลยเอ๊ะเขาหมานตะเพียนนะ
เออ
<laughs>
เหยื่อตะเพียนว่ะตะเพียนได้สวยแล้ว
อ่า ไอ้ดีหัวป้องนี่ นี่ไม่ โตอีกได้พี่แขก
คือตะเพียนใหญ่
ตะเพียนหรือเปล่า
เฮ้ยโลเฮ้ยเกือบโลเกือบโล
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> หมานตะเพียนบอกแล้ว อ่ะปลากิน
มันมีปลามันนอน แม่มันแค่เบ็ด
ติดตอเหรอ แถวนี้ตอมันเยอะ
หลุด ไม่หลุดเหรอ
ก็น่าดีก็ดีเนี่ยคน
โอ้
ติดผัก
ไม่ใหญ่เลย
ยังอยู่เปล่า
โอ้
ยังอยู่ใช่ไหม
โหแน่นปักเลยอ่ะ
โหลองสวิงควานดูดิ
ไม่น่า
น้ำลึกไหมล่ะ
เสียให้เลยกู งัดไปงัดมาเข้าต่อ
โยนลายหนึ่งไกล
แถวนี้ตอมันเยอะอะปะ
ไม่อัดสักก็ดีอัดเนี่ย
ดึงไปทางนู้นได้ไหมอ่ะเผื่อมันหลุดทางนู้น
ไม่ทีแรกเราเห็นแบบมันตัวเนาะ
แต่ปลาก็ยังอยู่ใช่ไหม
ไม่รู้แล้วไม่อยู่ไป
อุ้ยปลายังอยู่ปลายังอยู่ โอ้
ตัวใหญ่ว่ะ มันพันตอ หัวนี่งู เยอะนะ เยอะมัน โล ผมคิดว่า2 โลคิดว่าเท่าภูมิเลยทีแรกอะ นะ ไม่เสียนะ ทีนี้เยอะมีแค่ผมที่ ดู กดแล้วไม่เคยไม่กดได้เลย
ประมาณโลเดียว
โลกว่า กดได้ไหมไม่ได้โอ้เนี่ยพันเนี่ย หูพันยาวเลย
ใช้เบ็ดไรเงี้ยง
ครับ หย่อนไม่ได้เลยนะ
อุ้ย
โอ้ยปลากระมังใหญ่เนาะ
อุ้ยปลากระมัง โลกว่าเขาบอกที่เนี่ย
แต่อันนี้น่าจะเกือบเกือบ
ครึ่งโล6 ขีดปลากระมังโลกว่าภูมิตัว
อืม
แม่งก็กินไส้ ไม่กินไส้เนาะ กินไก่กินไก่ พ่อกระมัง
พ่อกำลัง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้โหโอ้โห ดูความงงของคัน
ฮัลโหล ครับผม อ๋อกิโลละ100ครับผม
โอ้ยเข้าป่าบัว
อะไรนะครับ
เอ้ยออกไม่เข้าหรอก
อ๋อผมส่งถุงละกิโลเลยครับ
บีตักปลา โอ้
ร้านกาแฟสุดเพชรครับร้านค้า
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ใช่ครับผม
มาแล้วก็โดด
โอบีใหญ่วะ
โอ้
50 บาทครับ
โอ้ ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใช่ครับผม
ปลาแรดอ๋อปลานวลจันทร์
ประมาณ65 บาทครับ ครับผม เพราะมันมีค่าขนส่งครับ
สวยงาม
เหมือนเจ็ดป่ะ
ปลานวลจันทร์ปลานวลจันทร์
หมายถึงอะไรครับ
โอ้ เต็มกล้องเลย
ก็ ประมาณ1 กระสอบ80
โอ้ยใหญ่ว่าภูมิ
เป็นร้านค้าป่ะครับ อ๋อ มาดูเจ๊แคทบ้างโอ้โหดูท่าอัดโอ้โหยิ้มยิ้ม เอาปลาอะไร ไปถึงไหนแล้วปลาแรดปลาแรดปลาแรด ขึ้นยังครับ
ไม่กล้าเบรกเลยอ่ะ
ดูคันดูคันดูคันก่อน
เบรกไหมปะ
ไม่ต้องเบรก ปลามันใหญ่ค่อยๆไหลไปก่อน ยังไม่เคยหัวเลยอ่ะ
ลุยน้ำ
ตรงไหนเอ่ย
เอาไปโดนเบ็ดเธอนะ
เก็บยัง
เฮ้ยเก็บ
เฮ้ยมันจะเข้าป่า
อัดก่อนอัดไปก่อน อัดไปก่อนอัดไปก่อน ยืนดิอัดไปงูดิเดี๋ยวเข้าป่า
เอาไปทางไหนคนก็จะตกน้ำ
ซ้ายซ้ายอัดไปซ้ายเอา เห็นพายน้ำแล้ว ปลาอะไรเอ่ย เดี๋ยวดูนะปลาอะไรเอ่ย
เล่นพริ้วจ้ะเล่นพริ้ว
เอ๊ะมันเหมือนปลาเกล็ดจังเลยเนี่ย น่าจะนวลจันทร์แล้ว ใช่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  ไม่ใช่ปลาแรดแล้วน่าจะเป็นนวลจันทร์หรือ
กดหนักเลย
กด
เบรกดีกว่า เฮ้ยเข้าป่า
เจ๊เบ็ดตัวเดียว
ไม่เป็นไรเบ็ดตัวเดียว อย่างมากแค่ขาด <laughs> นวลจันทร์จริงด้วย
อุ้ยนวลจันทร์
เห็นไหม
ขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะ
เห็นไหมภูมิเอาชิปลงเข้าเลย
แรงกว่า
อุ้ยนวลจันทร์สวยไส้สวย
สวยมากเลยขาวโบ๊ะ อุ้ยสวยจัง
ตัวดีตัวดี
วู
สวยสวย้
เย่
โอ้ไส้สองกว่าเลย
เฮ้ยทำไมเหมือนตะโกกจังไม่เหมือน
บอกให้ซื้อสปาร์ตันนะ
ทำไม ไม่ดำจังวะ
หลบวัวได้
อุ้ยปลากระมังใหญ่จัง
เอา เดินไปไหนหมดละ
เฮ้ยปลาอะไรพี่
ปลากระมังใหญ่
ปลากระมังเหรอเนี่ย
มัง ปลาถาดอะใหญ่จัด โอ้ผมเคยเห็นเราเอาตัว
จะเฟียบยังไงล่ะเฟียบครั้งที่แล้วหลุดไป
จานไปหาจานนะ
โหบอกสิเก็บให้เลยปลาเด็กๆอย่างเงี้ย
เน่
นวลจันทร์จานนวลจันทร์
เฮ้ยนวลจันทร์เอาสวิงมา
สวิงสวิง
นวลจันทร์อีกแล้ว
แค่ปู
ภูมิสวิง
สวิงสวิงสวิงไม่ต้องรีบนะ
วิ่งหน่อยเร็ว ปูไม่ต้องรีบเร็วเร็ว
ไม่ต้องรีบ
RDF
ไม่ต้องแช่งนะเดี๋ยวหลุดเอง
จ้า
โอ้โห
โอ้ยตัวสวยแล้วพี่
สายสามได้ไหม
ได้ครับประมาณไซส์เดียวกันหมดครับ
เสียง โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวฟ้าวเฟื่องฟ้าว
กำลังมันเลย ของต้องกินเนี่ย ร้อยก็จ่าย
อืม ให้กินทุกไม้เนาะหดไปทุกไม้กินทุกไม้
โอ้รวยตายงั้นอ่ะ
บีดูปลาหน่อย ปลานวลจันทร์ใหญ่นอกนั้นก็ตะเพียนกระมัง ก็โอเคนะ หมายถึงธรรมชาติของภูมิ
ไปถ่ายวิดีโอ
ปลาแรด
สองตัวครับ
ปลาแรดตัวใหญ่ แล้วก็ปลานวลจันทร์ปลาตะเพียน ดูของปลา
ปลาเน่าตัวนึงนะ
เอาปลานั้นใส่กระชังไปด้วย โอเค
ใช่
จำไม่
ในนวลจันทร์ด้วย
หลุดขาดอีก
จะทอดเย็นนี่
วื้อ ไม่ใช่สี่ตัว
ปลาแรดได้กี่ตัว
เฮ้ยสี่ตัวเหรอ
ปลาแรด4ตัว
เหรอเอาสี่ตัวเหรอเออมันขาด
ก็มันขาด แล้วก็นวลจันทร์ตัวหนึ่ง
ตัวนึงโอเค
โอเค
สำหรับวันนี้เนี่ย คนก็เริ่มทยอยกลับแล้ว ก็ทางคณะกรรมการเนี่ยเขาก็จะให้ตกถึง6 โมงส่วนใครอยากจะตกต่อกลางคืนเขาก็อนุญาตให้ตกนะครับแต่เขาก็เก็บค่าบำรุง ถามว่าทำไมต้องมีการบริหารแบบนี้จริงๆอ่ะ หลายๆที่เนี่ยถ้าไม่มีการบริหารจัดการเนี่ย บึงสาธารณะเนี่ยมันก็จะถูกเข้ามาแบบใช้ประโยชน์โดยที่แบบ ไม่เขาเรียกไม่คำนึงถึงเขาเรียกว่าผลประโยชน์ร่วมของสาธารณะเนี่ยใครอยากทำอะไรก็ทำทำอะไรก็ทำเนี่ย การตกปลาเนี่ยก็จะไม่มีโอกาสเลยเพราะว่ามันเป็นการตกที่แบบต้องใช้อะไรต่ออะไรเยอะแยะเป็นการรอคอยไม่เหมือนพวกข่ายพวกไข่ วนอะไรต่ออะไรเนี่ยมันอยากจะทำอะไรมันก็ทำไปได้แต่ว่ามันก็จะเป็นประโยชน์ของคนคนเดียวอย่างนั้นเนี่ยสิ่งพวกนี้ถ้าเราส่งเสริมมากๆขึ้นเนี่ยมันก็จะมีกิจกรรมมากขึ้นมากขึ้นในประเทศของเรา แล้วก็สิ่งที่ฝากไว้สำหรับวันนี้ก็คือว่าการตกปลาเนี่ยมีน้อยคนมากเลยที่ได้ปลา ส่วนมากก็จะได้กันคนละ2ตัว3ตัวเบ็ดใหญ่ๆบางจุดเนี่ยได้เยอะ 4-5 ตัวก็เป็น10กว่าโลแล้วเพราะว่าปลามันส่วนมากน้ำหนักประมาณ2โลกว่านะแล้วก็เป็นปลานวลจันทร์ปลายี่สกส่วนมากจะเป็นนวลจันทร์มากกว่าส่วนปลาแรดเนี่ยจะกินริมหลิงกินสปิวเพราะว่าปลาแรดเนี่ยอธิบายนิดหนึ่งเป็นปลาผิวน้ำมันกินเหยื่อบนน้ำแต่เมื่อน้ำไม่ลึกมากเนี่ยมันก็สามารถดำลงไปกินถึงผิวดินได้แล้วเวลาที่เราตกปลาแรดเนี่ยด้วยสปิวชิงหลิวเนี่ยให้เราสังเกตนิดนึง ว่าเวลามันกินเนี่ยมันจะกินทุ่นค่อยๆยกขึ้นยกขึ้น ตอนนั้นน่ะเรายังไม่ต้องวัดเพราะว่ามันแค่คาบเหยื่อแต่ปลาแรดเนี่ยพอกินปุ๊บมันขย้อนอีกทีเนี่ยพอเข้าปากเข้าลึกๆไปเนี่ยทุ่นมันก็ค่อยเดินเดินแล้วก็จมไปเนี่ยหมายถึงว่ามันอมเข้าไปในปากก็คืนแล้วก็มันก็อมไปถ้าวัดเร็วมากๆเนี่ยปลาแรดมันจะมีฟันที่ค่อนข้างคมนะแล้วก็เบ็ดมันจะไม่เกี่ยวทะลุ เขาเรียกปากนอกของมันได้ก็ส่วนมากจะหลุดนะแต่ถ้ากินเข้าไปในปากในเนี่ยก็จะไม่ค่อยหลุดแล้วก็สายที่ใช้สายหน้าปลาแรดเนี่ยไม่ควรใช้เอ็นเพราะฟันมันคมมากควรจะใช้สายเดนิมาหรือว่า PE หน้าตัดก็ประมาณ 0.30 0.28 พวกนี้ก็ใช้ได้แล้วก็เอาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาตกปลาแรดเนี่ยกินจังหวะแรกไม่ต้องวัดแต่ถ้าทุ่นเนี่ยเสียอาการเช่นถอนลอยค้างอย่างเงี้ยวัดได้ ตอกอย่าเพิ่งวัดแต่ถ้าเดินแล้ววัดได้เนี่ยก็จะได้ปลาแรดสำหรับวันนี้ก็ได้ปลาแรดมา กี่ตัวนะ ได้ประมาณ4ตัวหลุดไปก็ หลายตัวเหมือนกันเพราะว่าจังหวะวัดไม่ดีนะถือว่าประสบความสำเร็จนะเพราะว่าเปิดวันแรกเนี่ยเหยื่อไม่เคยลงปลาค่อนข้างตื่นอยู่ๆปลาเนี่ยช็อกไปเลยนะพอบ่ายมาเนี่ยปลาไม่กินเลย แล้วก็ เราก็ลองตกต่อตกต่อก็มีแต่พวกนวลจันทร์นะเข้ามากินนะส่วนปลาแรดเนี่ยก็จะแตกไปแล้วเงียบไปแล้วปลาแรดปลาตะเพียนอะไรพวกนี้เวลาแตกเนี่ยหายไปหมดเลยส่วนปลายี่สกนวลจันทร์เนี่ยปลาหน้าดินมันก็จะค่อยเข้ามาเก็บเรื่อยเพราะนั้นเนี่ย ปลาพวกนี้ก็จะเป็นปลาเกมที่แบบว่าเข้าเหยื่อเรื่อยๆนะก็เอา ความเข้าใจเราเนี่ยครับเอาไปใช้ครับที่ไหนมีปลาแรดเนี่ยวันนี้ผมตกด้วยถั่วแดงนะหมักกับชิปแล้วก็ผสมขนมปังนะ ปั่นให้ละเอียดนะ ใช้ผสมแล้วตกเลยก็ได้แต่วันนี้ผมเอามาใช้เนี่ยผมปั่นแล้วก็หมักเอาไว้หมักไว้เลย5 วัน 7 วันเสร็จแล้วเนี่ยก็เอามาตกเนี่ยมันกินทุกปลาอยู่ที่วิธีตกของเรานะแล้วก็ใช้เตี่ยวที่เป็นเตี่ยวเหยื่อขนมปังข้างในเนี่ยให้มันลงไปฟุ้งกระจายใต้น้ำเนี่ยมันก็จะเก็บกินเวลาเก็บเนี่ย ผลดีมากให้หมักเอาไว้นะถ้าเราอยากตกปลาส่วนจะไปใช้หน้าดินเนี่ยก็ให้เราผสมอัตราส่วนให้มากขึ้นไปแล้วก็ตีหน้าดินเนี่ยก็ให้เหยื่อมันชื้นมากกว่าปกตินิดหนึ่งถ้าตกสปิวก็ให้มันฟุ้งถ้าตกหน้าดินเนี่ยก็ให้มัน มีความหนืดมากหน่อยเพื่อว่ามันจะแช่ไว้ได้นานครับก็ เดี๋ยวว่างครั้งต่อไปหาคลิปใหม่ๆทำให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวขออนุญาตขับรถกลับบ้านก่อนมาไกล100 กว่ากิโล ก็แล้วเจอกันใหม่ครับผม อย่าลืม Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับขอบคุณมากครับ